หว่านแล้วเป็นที่แน่นอน นานี้ บรรยากาศตอนเช้าเช้า แสงตะวันยังไม่โผล่ นกปากห่างก็เริ่ม ออกรังไปหากิน เถียงนาน้อย หว่านแล้วเมื่อวาน บันทึกข้อมูล น้องแซลมอน อย่าลงขี้เปอะขี้โคลนนะ อาบน้ำยากเด้อขนยาวเด้อ หว่านแล้วเป็นที่แน่นอน เอาไปหัวละพากะเพราซะหน่อย จะไปใส่ต้ม ต้มโคนปีกไก่ ใส่สองอย่างเลย ทั้งกะเพราทั้งโหระพา เดี๋ยววันพรุ่งนี้ใช้ยาคุมเลนแล้วก็จะ กินไม่ได้ไปพักหนึ่งเพราะว่ากลัวยามัน ปลิวใส่ อยู่กับไร่กับนาเนาะ ก็หนีไม่พ้น ยา ต้องใช้สารเคมีช่วย ตอนนี้เด็ดรีบเด็ด เด็ดไปไว้กินก่อน ใบกะเพราโหระพา แต่ฉีดยาลมมันจะ ปลิว มันจะปลิวใส่ผักใส่ใบ เนี่ยมีทั้งใบ แมงลัก มีทั้งพริกบางครั้งโดนพริก ปลิวโดนพริกก็กูดไปเหมือนกันเด้อยา พริกกำลังเริ่ม ออกดอก ทำอะไรนะอย่าเหยียบนะ จี้แล้วอย่าเหยียบโอ้ยมอน หนีหนี โอ้ย จี้แล้วอย่าเหยียบดิ ต้องหาอะไรมาถม เนี่ย ยังไม่ทันได้ฉีดยาก็เริ่มจะมีใบหยิกใบงอ แต่ใบนางรัก ใบนางรักสวยๆ ไปใส่ ผัดไข่ใส่ใบนางรักก็เข้ากันดีเหมือนกันนะ คั่วไข่ เก็บไปไว้กิน น้ำยังไม่แห้งดีเลย ต้องไปคดล่องทางโน้น น้ำยังนองอยู่เลย น้องม่อนพาชม ตรงนี้น้ำยังไม่แห้ง นกก็เริ่มออกรัง นกปากห่างไปหากินหอย บรรยากาศเช้าๆ ตะวันยังไม่ขึ้น ไปโน่น ม่อน แม่กลับบ้านแล้วนะ ตัวพาเที่ยว มาเร็ว เอ้ยอย่าลงอย่าลงอย่าลง มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ตะไคร่อาบน้ำให้ ใครเป็นคนอาบน้ำให้ลงที่เปิดอะ ล้างไปเถอะครึ่งวัน นะ ไป สำเร็จภารกิจแล้วก็กลับบ้านได้ มาเร็ว สำเร็จ ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะแม่ไม่ไปตรงโน้นนะ มา อย่าวิ่งลัดขี้เปอะนะ มัน เดี๋ยววิ่งตามคณานะถ้าวิ่งลัดมาแล้วไม่อาบน้ำให้เด้อ <laughs> ไอตัวชน จับเชือกก่อน ไป ฝีมือชักล่องก็แห้งดีเหมือนกันเนาะ ฝีมือชักล่อง คุณตาชักล่อง ไม่รู้ว่างอกดีหรือเปล่าข้าว ดูก่อน กำลังแตก ข้าวกำลังแตก